ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาแพ็คแบต สิบสอง โวลต์นะครับ ด้วยแบตเตอรี่ อ่า สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ ผม lifepo สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น แบตเก่านะ ไม่ใช่แบตใหม่ที่สั่งมาใหม่หมดเลยนะครับ หรือว่าใครจะซื้อเป็นแบตใหม่ทั้งหมดเลยได้นะครับ หาซื้อได้ใน เว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรือว่าหน้าร้านค้าทั่วไปก็มีนะครับ ที่ผมก็มีนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับ รายละเอียดนะครับผม การติดต่อก็อยู่ใต้ description เลยนะครับ หรือว่า ในคำอธิบายนั่นเองเนาะนะครับ ผมกด ตรงใต้คลิปนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลักๆจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับผมแน่นอนนะครับ ก็ต้องเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็คือพระเอกของมันนะครับ ตามด้วยรางตัวนี้นะครับ ใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ จะมัดแพ็คเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมต้องการให้เป็นระเบียบนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ ผมเป็นรางของ สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ อ่า แบตสี่ก้อนนะ แล้วก็รางสี่ตัวนะครับ ที่ผมใช้นะ อันนี้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี อ่า น็อตตัวเมียนะครับ ทั้งหมดแปดตัวนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไปหาซื้อเอาได้นะครับ สิบยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ มีพวกนี้มีหมดอยู่แล้วนะครับ แหวนมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ นะครับ อ่ะมีตามนี้เนาะ แล้วก็ เราจะต่อยังไงนะครับ ผมจะใช้พวกกระป๋องนะครับ พวกกระป๋องแก๊สอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใช้กระป๋องแก๊สกระป๋องนี้นะครับ ใช้เป็นขั้วต่อนะครับ แล้วก็ข้อมูลข้อมือนะครับ ผมมีบล็อกนะครับ บล็อกประแจนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกประแจของสว่านนี่แหละนะครับ เอาไว้ใช้ขันเอ่อ สกรูนะครับ อ่า ตัวนี้เนาะ หรือว่าใครจะใช้คีมขันก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือเนาะ ก็ใช้คีมแบบนี้ขันเอาก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะต้องทำการแพ็คแบตเตอรี่นะครับ ผมให้อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ อย่างผมผมก็จะใช้เป็นบล็อกตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการประกอบบล็อกตัวนี้นะครับ เข้ากันอย่างละคู่อย่างนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะมีเขี้ยวมาตรงนี้นะครับ ก็ให้เอาสอดเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับ ด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้ อ่ะ จับแน่นแน่นแล้วนะครับ มันจะเป็นล็อกของมันเนาะ แบตเตอรี่นะครับ มาดูที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ดูยังไงว่าเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ดูกันที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่องนะครับร่องร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเรียบนะครับ สังเกตฝั่งร่องนะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ เอาขั้วบวกเข้าไปนะครับ แถวแรกนะครับ ผมจะขั้วบวกใส่แบบนี้ อ่า ไม่ถูกทาง ขออภัยฮะ ขั้วบวกปุ๊บ จากนั้นนะครับ ผมก็จะอีกก้อนหนึ่งนะครับ สังเกตนะ อันนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับ อ่ะ ขั้วบวกอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ จากนั้นผมจะเอาขั้วลบลงไปข้างล่างนะครับ ที่ถัดกันอย่างนี้ อ่ะ แบบนี้ โอเคนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ จับไปให้แน่น ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอา ขั้ว บวกนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ โดยขั้วบวกนะครับ จะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บจะเห็นว่านะครับมันจะแย้งกันนะครับ ลบลบนะครับบวกแน่นอนครับตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกนะครับกดมันนะครับแล้วก็ต้องเอามาแบบนี้ปึ๊บแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสังเกตนะครับตรงนี้นะครับ ตัวสติกเกอร์ผมถอดออกนะครับเพราะว่าแบตตัวนี้มันเสียนะครับผมก็เลยซ่อมนะครับอ่ะมันก็ใช้ได้ปกติแหละนะครับตรงนี้ระวังนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ แบตเตอรี่นะครับตั้งแต่ตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้มานะครับรอบแบตเตอรี่มาเลยนะครับ จนถึงตรงนี้นะครับจะเป็นขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับห้ามให้ขั้วตรงนี้นะครับมาชนกับด้านข้างนี้เด็ดขาดนะครับหรือว่าด้านข้างตรงนี้ไปชนกับตัวอื่นนะครับอาจจะเกิดประกายไฟลุกไหม้ได้นะครับอ่าเกิดการช็อตนั่นเองเนาะเอาเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะกดลงไปนะครับผมให้สุดของบล็อกมันเลยเนาะสำหรับใครใช้บล็อกนะครับสำหรับใครใช้เทปก็มัดเข้าไปเลยแบบนี้ก็มัดให้ดีนะครับผม จากนั้นนะครับให้เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับห้ามแยกนะครับห้ามแยกแล้วไปใส่ทีละอันนะครับอันนี้คือผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราประกอบ ล่าช้านะครับประกอบยากนะครับผมแนะนำให้ประกอบให้มันเสร็จนะครับทีเดียวอย่างนี้แล้วก็ประกบเข้าไปเลยนะครับ อ่ะผมลืมแนะนำนะครับสังเกตนะครับเห็นเขี้ยวตรงนี้ไหมนะครับเห็นเขี้ยวตรงนี้ไหมครับอ่า นะครับตรงนี้จะไม่มีนะฝั่งหนึ่งจะไม่มีนะครับฝั่งหนึ่งจะมีนะครับประมาณสี่อันนะครับแบบนี้ นะนะครับให้เอาฝั่งนี้หงายขึ้นนะครับแล้วก็มาฝั่งอันนี้ต่ออันนี้ก็ให้หงายขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็นำมาประกอบกันนะครับแบบนี้จากนั้นนะครับก็นำไปประกบกับหัวแบตได้เลยนะครับ อ่ะเห็นไหมเข้าได้เลยนะครับมันจะเข้าง่ายมากนะครับแล้วก็กดให้มันแน่น จากนั้นนะครับผมก็จะทำการต่อนะครับให้เกิดการอนุกรมกันเพื่อจะได้ แหล่งจ่ายไฟนะครับออกมาที่สิบสองโวลต์นะครับจริงๆก็เกินนะครับ สิบสาม สิบสี่โวลต์เลยนะครับอันนี้คือโวลต์โดยประมาณนะครับจากนั้นนะครับผมจะทำการเอากระป๋องนะครับกระป๋องแก๊สเก่าๆนี่แหละครับเอามาใช้ในการต่อขั้วนะครับผมจะไม่ใช้ไอหัวทองเหลืองแผ่นทองเหลืองทองแดงนะครับที่เขาขายกันในการใช้ต่อกับอันนี้โดยเฉพาะนะครับอันนี้เราก็ใช้ได้นะครับ ผมก็ใช้แก๊สกระป๋องเก่านะครับหรือใครจะใช้กระป๋องอะไรก็ได้นะครับกระป๋องเก่าๆที่เป็นกระป๋องเหล็กกระป๋องโลหะนะครับกระป๋องอลูนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดออกมาแล้วนะครับจะได้แบบประมาณนี้นะครับพอดัดให้ตรงนะครับโดยทริคในการตัดผมแนะนำนะครับให้ตัดวนขวาแบบนี้นะครับ วนขวาแบบนี้นะครับถ้าเราตัดวนแบบนี้นะครับ มันไม่ตรงนะครับมันจะบิดนะครับมันจะเบี้ยวไปมานะครับอันนี้คือทริคแนะนำอีกทริคหนึ่งเนาะนะครับอ่ะวางตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้พอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่มนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอลองวัดก่อนว่ามันสามารถนำไฟฟ้าได้ไหมนะครับ โดยใช้มิเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับไปที่วัดสายขาดนะครับ ลอง connect ดู อ่า นะครับ มิเตอร์จะร้องนะครับ พอสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ ปึ๊บ ผมก็ลองแตะดู อ่า สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ จริงๆผมก็ว่าจะใช้กระดาษทรายขัดแหละ แต่เห็นว่ามันนำไฟฟ้าได้ไม่เป็นไรแหละนะครับ ผมจะไม่ขัดแล้วกันนะครับ มา นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ จะทำการตัดตามขนาดนะครับ เอามาทาบแบบนี้นะครับ วางปุ๊บ นะครับ แล้วก็ตัด ผมก็ตัดมาแล้วนะครับ ทั้งหมดที่จะใช้คือสามอันนะครับ จากนั้นทำการเจาะเลยนะครับ ใครจะเจาะด้วยอะไรก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีสว่านนะครับ ก็ใช้ตะปูต่อเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นรูแล้วก็ถอดออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมีสว่านเนาะ ผมขอใช้สว่านในการเจาะแล้วกันนะครับ เราก็เจาะแล้วนะครับ ทั้งหมดสามอันนะครับ เจาะแค่ฝั่งเดียวก่อนนะนะครับ จากนั้นนะครับนำแบตเตอรี่มานะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ขวดนี้ได้นะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าตำแหน่งที่เราจะเจาะอีกตรงหนึ่งจะอยู่ตรงไหน ก็พอได้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีแผ่นส่วนเกินตรงนี้นะครับ ที่เราตัดเหลือมาเยอะนะครับ เราก็ตัดออกได้นะครับ แต่อย่าตัดออกไปเยอะนะ เอาสักประมาณเท่าตรงนี้กำลังพอดีเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับ ที่แบตเตอรี่นะครับ เราเอาแบตเตอรี่มาวางกันเลยนะครับ จากนั้นเอาอันแรกมาครับ วางแบบนี้ปุ๊บ ก็อันแรกนะครับ ให้วางแหวนก่อนนะครับ อ่า ผมใช้แหวนใหญ่วางนะ วางตรงนี้แล้วกัน จะ work ดีนะครับ จากนั้นก็เอาบล็อกใส่ แบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ขันยึดเลยนะครับ ผมมาใช้บล็อกขันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นบล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์เจ็ดนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เอาให้ตึงมือพอนะ อย่าแน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหัวน็อตขาดนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้อย่าพึ่งนะครับ ให้ทำเหมือนผมนะ อ่ะจะได้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะผมเริ่มบอกอันเมื่อกี้นะครับ อันนี้นะครับ ให้หันฝั่งที่มันเป็นเอ่อสติกเกอร์นะครับ ที่มันเขาทาสีไว้นะครับ ลงนะครับ อ่ะอันนี้เอาไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับ เอาฝั่งไหนก็ได้นะ แบตเตอรี่เอาฝั่งนี้ก็ได้ เอาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแพ็คเหมือนผมนะครับ จากนั้นพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ ตัวนี้ห้ามมีอะไรอยู่ตรงตรงพื้นนะ โลหะนะครับ ที่นำไฟฟ้านะครับ อ่ะต้องเอาเป็นฉนวนกันไฟฟ้านะครับ ในการวางนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เรายึดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ หันมาด้านบนนะครับ ให้ขวางกันนะครับ เราจะต้องยึดแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ด้านบนนะ สมมติว่านี่เป็นด้านบนนะครับ ให้ยึดแบบนี้นะครับ แบบหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ช็อตนะครับ อย่างนี้ช็อต ช็อตนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ อันบนอันล่างก็ได้นะครับ อ่ะดูนะ ผมจะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะ ตอนนี้นะครับ มันแนวตั้งอย่างนี้อยู่นะครับ ดูโลดตัวนี้นะครับ ผมก็จะวางแบบนี้ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมข้างล่าง อ่ะวางอย่างนี้ช็อตนะ อย่างนี้ช็อตนะ นะครับ ให้วางแบบนี้นะครับ จากนั้นวางปุ๊บ อ่ะไม่ช็อต โอเค นะครับ เพราะถ้าเราวางอย่างนี้ไปใส่อันนี้มันจะช็อตนะครับ ปึ๊บ อ่า จากนั้นยังไงต่อนะครับ เอาจริงอ่ะ ได้แล้วนะ ใช่ครับ ถ้าเราขันตรงนี้กับตรงนี้ แต่ถามว่าทำไมผมจึงเลือกเอาไว้นะครับ ผมจะทำเป็น balance นะครับ เป็นสาย balance ในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อ่า โดยในคลิปนี้ผมไม่บัดกรีเลยนะนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ผมจะใช้สายนี้นะครับ เป็นสาย balance ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นสาย balance ชาร์จนะครับ ตัวนี้มันเป็นหกเซลล์นะ จริงๆ เราต้องใช้สี่เซลล์นะครับ แต่ว่าผมมีแค่สายหกเซลล์ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยเราอ้างอิงจากสาย balance นะครับ เราจะอ้างอิงจากด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมให้กล้องโฟกัสให้ โดยนะครับ เราจะกำหนดนะครับ สาย balance นะครับ มาตรฐานนะครับ สายแรกจะเป็นขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ลบ ลบกาวนะครับ ผม ลบ จี เอ็น ดี นะครับ ลบสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็สายที่สี่นะครับ เพราะว่าเราใช้สี่เซลล์นะ สายที่สี่นะครับ จะเป็นไฟ output สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้เราถ้าเราเอาต่อไฟนะ เอาสายที่สี่นะครับ กับสายที่หนึ่งมาต่อไฟจะได้ไฟออก สิบสองโวลต์นะครับ โดยอันแรกจะเป็นขั้วลบ โดยสุดท้ายจะเป็นขั้วบวกนะครับ อ่ะ พอเรามาดูใช่ไหมปุ๊บ อันนี้เป็นลบใช่ไหม แสดงว่าเป็นเซลล์ที่หนึ่งนะครับ เซลล์ที่หนึ่งลบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเซลล์ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นขั้วบวกนะครับ ถ้าเราเอาไฟสองอันนี้มาใช้นะครับ จะเป็นการใช้ไฟของแบตเตอรี่ลูกที่หนึ่งนะครับ โดยตรงนี้นะครับ มันจะต่อกับไฟขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่สองเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะครับ โดยเป็นลบ ลบเซลล์หนึ่งนะครับ บวกเซลล์หนึ่ง แล้วก็ลบเซลล์สองนะครับ บวกเซลล์สอง แล้วก็ลบเซลล์สามนะครับ แล้วก็บวกเซลล์สี่นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการปอกสายนะครับ หาเส้นแรกนะครับ สายเส้นแรกก็คือสายเส้นนี้นะครับ อ่า ผมเลือกมา คือสายเส้นนี้นะครับ ให้อ้างอิงแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ้างอิงแบบนี้นะครับ ก็คือให้เอาฝั่งที่มันเป็นแถบโลหะนะครับ ถ้าอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นเขี้ยวนะครับ เขี้ยวไว้ล็อกกับพอร์ตนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งแถบโลหะนะครับ ให้เอาฝั่งแรกนะครับ สายแรกของแถบโลหะนะครับ ออกมา แบบนี้ อ่า จากนั้นนะครับ เอ่อ เราจะทำการเอามาต่อกับขั้วลบนะครับ ซึ่งขั้วบวกขั้วลบไฟออกนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ลบบวกนะครับขั้วบวกสังเกตนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเขี้ยวงอๆนะครับ ผมที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเอาเส้นแรกนะครับ เส้นแรกของเขี้ยวตรงนี้นะครับ มาต่อกับตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะยังไม่ต่อนะครับ ผมจะไปต่อเส้นที่สองก่อนนะครับ เส้นที่สองนะครับ มาที่เส้นที่สองนะครับ ก็คือเส้นนี้ อ่ะ เส้นที่สองนะ เส้นนี้นะครับ เห็นไหม ถัดจากเส้นแรกนะครับ เส้นที่สองนะครับ เอามานะครับ นะม้วนสายไฟนิดนึงนะครับ นี่คือเส้นที่สองนะ นะครับ ดูนะนะครับ เส้นที่สอง เอาไปต่อกับ ขั้วบวกของขั้วลบของไฟออกนะครับ ก็คือเซลล์ที่เซลล์ที่หนึ่งนะครับ เขาจะนับ เขาจะนับจากขั้วลบนะครับ ไปขั้วบวกนะครับ เป็นเซลล์นะครับ เซลล์ที่หนึ่งนะครับ ตามมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเซลล์ที่สองนะครับ ตามมานะครับ เป็นเซลล์ที่สามนะครับ ตามมานะครับ แล้วก็นี่เป็นเซลล์ที่สี่เซลล์สุดท้ายก็คือไฟออก สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ เอ่อออกนะครับ ที่ จี เอ็น ดี นะครับ อ่ะ เส้นที่สองนะ ย้ำนะครับ ว่าเส้นนี้คือเส้นที่สองนะครับ เอาเส้นที่สองไปต่อข้างหลังของเซลล์ขั้วลบนะครับ ก็คืออันนี้นะ ลบนะครับ ลงมา แล้วก็คืออันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ มันจะเป็นแพออกมาตรงนี้นะครับ ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้มาเลยนะครับ ก็คือผมจะต่อตรงนี้ เพราะว่า ผมเอาเหลือไว้นะครับ เอ่อ เอาไว้ด้านล่างแล้วกัน จะง่ายกว่าไหม หรือไปด้านบนดี ไปด้านบนก็ได้ อ่ะ จากนั้นก็ใช้แหวนรองนะครับ โดยจะเป็นแหวนเล็ก ตัวนี้เป็นแหวนสปริงนะ นะครับ ใครจะใช้เหมือนผมก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ เอ่อ ตัวเมียนะครับ มายึดเลย ต่อไปนะครับ หาเส้นที่สามครับ อ่า เส้นที่สามก็คือเส้นนี้นะครับ ที่ถัดจากเส้นที่สองนะครับ เอาเส้นที่สามออกมานะครับ อ่ะ ตอนนี้เส้นที่สองเราอยู่นี่แล้วใช่ไหม ให้ไปดูด้านหลังของเส้นที่สองนะครับ ก็คือด้านบนนี่แหละนะครับ เอาเส้นที่สามนะครับ มาต่อด้านบนนะครับ อ่า ด้านบนที่อันนึงไม่ได้ต่อนะ อันนี้ห้ามต่อเข้ากันนะครับ ถ้าต่อเข้ากันคือช็อตเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ให้เอาต่อ แบบนี้ นะครับ ต่อไปเส้นที่สี่นะครับ เส้นสุดท้าย นะครับ ก็คือเส้นนี้ อ๋อ ขออภัยครับ สี่เซลล์มันต้องใช้ห้าเส้นนะครับ เส้นที่สี่นะครับ เราจะต้องมาต่อกับด้านล่างนะครับ ซึ่ง จะเป็นที่เรายังไม่ต่อนะครับ ก็คือแถบฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราต่อไปแล้วเนาะ เราก็จะมาต่อฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือเส้นที่สี่ โอเค เราได้แล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเหลืออยู่ สายหลักที่เรา เอ้า สายสองหลุดเหรอ อ๋อข้างหลังขออภัยนะครับ <laughs> จำผิดนะครับ ต่อไปสายสุดท้ายนะครับ สายนี้เราจะไม่ใช้นะ เดี๋ยวผมขอถอดออกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ เพราะผมก็สับสนแล้วเลย นะครับ สายเยอะเหลือเกิน โดยการถอดมันออกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับผมซูมให้ดู วิธีการถอดของมันนะครับ ง่ายมากนะครับ อันนี้เราไม่ใช้นะ เราใช้แค่ห้าเส้นนะครับ เราก็กดมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงสายออก อ่ะแค่นั้นครับ ออกมาเลยเห็นไหมนะครับ ง่ายมากนะครับ อ่ะเราก็จะมีสาย balance แค่ห้าเส้นแหละตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับ มาตรงนี้ฝั่งนี้เราหมดแล้วนะ เราหมดหน้าที่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขันย้ำนะครับ ก็คือถ้ามันหลวมไปนะครับ ผมมันจะเกิดปัญหานะครับ เกิดความร้อนขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ก็อาจจะมีปัญหานะครับ เออไฟไม่ออกบ้างอะไรบ้างนะครับ จากนั้นมันก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดสองอันนะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ output นะครับ อ่า นะครับ โดยนะครับ จะเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบขั้วบวกนะ นะครับ ผมจะทำการเอาสายนะครับ เป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นเอ่อสาย เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ อ่ะ นะครับ ผมก็จะปอกสายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ มันสั้นไปนะครับ มีคนเคยคอมเมนต์ผมนะครับ บอกว่า เออพี่มีกรรไกร ไอ้ปอกสายไฟไหมนะครับครีมปอกสายไฟไหมผมผมเห็นแล้วผมเลยกลัวใช้คัตเตอร์นะ ผมเลยไม่ค่อยเอาคัตเตอร์ออกมาใช้ตัดเอ่อนี่ให้ดูนะครับ ตัดสายไฟให้ดูนะครับ ปอกสายไฟให้ดูว่าผมเกรงว่าเออเขาเห็นแล้วเขาจะกลัวเขาจะเกรงนะครับ ก็ผมถนัดนะครับไม่ว่าความถนัดของคนเนาะผมถนัดตรงนี้นะครับ มีไหมมีนะครับ ผมครีมปอกสายไฟแต่ไม่ใช้ครับผมซื้อมาเสียเงินเปล่าๆนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะมาดูเส้นแรกนะครับ เส้นแรกนี่นะครับ ก็คือเส้นนี้เนาะเส้นแรกนะครับ ที่ดูจากตรงนี้นะครับ ผมจะเอามา ใส่กับอันนี้นะครับขั้วลบแบบนี้ อ่ะนะครับ แบ่งออกมานะครับ โดยทำการ แบ่งสายนะครับ อย่างละครึ่งแบบนี้นะครับ พยายามอย่าให้มันมี ฝอยๆออกมานะครับทำการพันเอาไว้ให้ดีหน่อย อ่าจากนั้นผมก็จะทำการเอาอันนี้มาพันกับ เอ่อฝั่งในฝั่งหนึ่งของ ตัวขั้วลบนะครับ แบบนี้เลยเนาะ อ่ะจากนั้นผมก็จะเอาไปต่อกับขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้วลบนะครับ ผมจะทำการเอาไปต่อแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะทำการม้วนแบบนี้เข้ามา ปึ๊บ อ่า มันจะทำให้เกิด การยึดเกาะให้แน่นขึ้นนะครับ ผมจะไม่ทำการบัดกรีนะ ผมจะใช้แค่น็อตยึด นะครับ ในคลิปนี้ จากนั้นนะครับ เอาแหวนรองนะครับ จริงๆจะต้องเป็นแหวนสปริงทั้งหมดนะ แต่ว่าผมมีแหวนธรรมดากับแหวนสปริง ผมก็จะใช้ร่วมกันเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใช้บล็อกนะครับ เอ่อ ตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> น็อตตัวเมียนะครับ ขออภัย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ปึ๊บ อ่ะ ผมใช้นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะขันง่ายกว่า อ่ะ ขันนี้พอตึงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปย้ำอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไขควงตัวนี้มันจะย้ำได้ไม่สุดนะครับ อ่ะ สายสุดท้ายนะครับ สายสุดท้ายเราก็ทำเหมือนนี้เลยครับ แต่ไปต่อกับขั้วบวกนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟออกมาตรงนี้นะครับ ที่ เอ่อ สี่เซลล์นะครับ หรือเราจะเรียกกลมๆก็คือ สิบสอง โวลต์นั่นแหละนะครับ แต่จริงๆมันเกินนะครับ สิบสาม โวลต์ สิบสี่ โวลต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ ที่ได้จากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น balance เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เทปพันนะครับ เพื่อจะเก็บงานนิดนึงนะครับ โดยผมจะใช้ฟองกันกระแทกนะครับ ตัวนี้เป็นฟองกันกระแทกนะครับ ที่มาจากการส่งพัสดุนี่แหละนะครับ การสั่งพัสดุมีมาบ่อยมากเลยนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้นะครับ จะได้ใช้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็ได้ใช้มาแล้วนะครับ ก็ ผมจะเอามาทำการลองนะครับ ผมจะทำการตัดนะครับ ให้มันขนาดพอๆกับตัวนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัดออกมาเพื่อจะเอาไปใช้ในการลองนะครับ ที่ต้องเอามาห่อนะครับ เพื่อที่ทำให้เกิดเป็นชนวน เอ่อ ฉนวนกันไฟฟ้านะครับ อ่า เนาะ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะปิดเทปเลย มาต่อครับ ผมก็ถ่ายซะเพลินจนแบตหมดเลยนะครับ กล้องดับไปเลย <laughs> อ่ะ นะครับ ผมก็ ทำถึงตอนการแพ็คแบตนั่นแหละนะครับ ก็แพ็คให้มัน จัดเรียบร้อยนะครับ ก็คือแพ็คเทปนะครับ พันเทปเนาะ เพราะว่าตอนที่กล้องมันตัดไปคือตอนที่กำลังพันเทปอยู่นะครับ ก็นี่ก็พันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พันให้มันแบบแน่นๆหนาๆเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามิเตอร์มาวัดให้ดูเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะลองมิเตอร์วัดนะครับ ที่ปลายสายไฟออกนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ลบนะครับ แล้วก็บวกนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไฟออกมาอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ สิบสามจุดสี่สาม นะครับ แล้วก็สาย balance นะครับ สาย balance ใช้ได้ไหม เรามาลองเช็คนะครับ โดยนะครับ เอาสายมิเตอร์นะครับ ขั้วลบนะครับ จิ้มไปที่ขาแรกนะครับ จิ้มเอาไว้แบบนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับอุ้ยไม่ใช่ขาแรกแล้วขาที่สองอ่ะขาแรกอย่างนี้เนาะ จากนั้นนะครับเอาขั้วบวกของมิเตอร์นะครับ ไปจิ้มขาที่สอง นะครับ แล้วมาดูว่าไฟออกเท่าไหร่ อ่ะ สามจุดสามหก นะครับ ก็คือไฟเซลล์ที่หนึ่งนะครับ มีไฟอยู่ที่ สามจุดสามหก นะครับ แล้วก็อันที่จิ้มอันที่สามนะครับผม ปึ๊บ หกจุดเจ็ดสี่ นะครับ ก็คือไฟเซลล์ที่หนึ่งกับเซลล์ที่สองนะครับ เอ่อ อนุกรมกันนะครับ ต่อไปเส้นที่สี่นะครับ สิบจุดศูนย์เก้า นะครับ ก็คือไฟนะครับ สามก้อนนะครับ เซลล์ที่หนึ่ง เซลล์ที่สอง แล้วก็เซลล์ที่สามที่ต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ แล้วก็ไฟออกทั้งหมดนะครับ ก็คือเส้นที่ห้า เส้นนี้ป่าวะ ไม่ใช่ อันนี้ โอเคนะครับ สิบสามจุดสี่สาม นะครับ ก็คือไฟออกนะครับ อ่า ก็คือสาย balance ใช้ได้นะครับ ก็สามารถเอาไปชาร์จใน เอ่อ เครื่องชาร์จนะครับผมที่ใช้ในการชาร์จ balance นะครับ หรือว่าจะไปต่อกับโมดูลของ เอ่อ แบตมันเลยก็ได้นะครับ หรือว่า บี เอ็ม เอส นั่นแหละนะครับ ก็เอาไปต่อใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมจะไปใช้กับรถจักรยานนะครับ ที่ผมต่อระบบไฟเดินไฟไว้แล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ดูไปดูที่ตัวไอได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาเคเบิลไทยึดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนิดนึงดีกว่า ก่อนไป นะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ การแพ็คแบต lifepo สี่ นะครับผม สี่ เซลล์นะครับผม เอ่อ เรียกง่ายๆว่า สิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ แพ็คแบตเตอรี่ เอ่อ lifepo สี่ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์นะครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย